ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามีชนเผ่ากินคนอยู่ที่ประเทศไทยด้วย โดยชนเผ่ากินคนนี้มีชื่อว่าบาเตาะอาศัยอยู่ในอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส บาเตาะมักชอบจับชาวบ้านที่ล่องเรือผ่านชนเผ่าของตัวเองไปกินอยู่เสมอ และมีนิสัยที่ก้าวร้าวมาก แล้วก็บาเตาะจะมีหางที่โผล่ออกมาด้วยนะ เมื่อชาวบาเตาะชอบจับชาวบ้านไปกินขึ้นทุกวันผู้นำหมู่บ้านน่ะก็เลยคิดวิธีที่จะคิวบาเตาะโดยหลอกล่อให้พวกบาเตาะมาหา และเมื่อเป็นไปตามแผนแล้วผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านก็ได้จัดการคิวพวกบาเตาะไปเกือบหมด แต่ก็มีชาวบาเตาะคนหนึ่งที่หนีรอดออกมาได้ ปัจจุบันก็ล่วงเลยมากว่า100 ปีแล้ว ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะคิวพวกบาเตาะไปเกือบหมด แต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าพวกบาเตาะยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรืออาจจะเป็นในป่าลึกมากของประเทศไทย ลองสังเกตเพื่อนของคุณดีๆ ว่ามีหางงอกออกมาหรือเปล่า ไม่แน่เพื่อนของคุณอาจจะเป็นชาวบาเตาะก็เป็นได้ ถ้าไม่อยากโดนชาวบาเตาะกิน